เดี่ยวเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีให้
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้า เป็นตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ
แต่ไม่เยอะนะครับ รางวัลคู่ฟรีหมื่นบาทเป็นคู่เอก
ระหว่างดีดี้บักขามนะครับกับเจ้ากบพานเพชรนะครับ
ดูฟอร์มทั้งสองฝั่งนะครับฝั่ง
ฝั่งหันหลังมาใส่เสื้อเบอร์สิบสามเป็นเจ้าดีดี้นะครับ
น้องต้นพุกสารคามที่ขอนแก่นนะครับ ก็
เอาละครับเปิดเดิง
พลิกแพ้ในท้ายเกม
ยกสอง
น้องดีดีนะครับ ส่วนทางด้านของกรมนวนครนะครับ ฟอร์มล่าสุดนี้เอาชนะเหนือเบอร์หนึ่งแห่งเมียนมานะครับเจ้าซีไอเยอะแยะตำแหน่งนี้เลยนะครับ
ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามทั้งเจ็ดท่านตอนนี้นะครับ
ดีดีดาวรุ่งจากขอนแก่น นวะแล้วก็จอมเก๋านะครับเสิร์ฟฟรีนะครับ มีความแม่นยำแล้วก็ ออกเกมเสิร์ฟนะครับ
กล่องฟังกล่องฟัง
นี้น่าเสิร์ฟฝั่งทางด้านของดีดีนี่รู้สึกว่า แล้วก็ขึ้นนำไปแล้ว ผมนวัดนี่ก็โชว์เกมเสิร์ฟ
เอาละครับทักทายนะครับ
นะครับเสิร์ฟจี้เสิร์ฟกินเสิร์ฟได้ดี
ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
ดีดีนี่ก็เสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรง
เป็นตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับไม่มีบล็อกนะครับ
แต่ศูนย์ต่อหนึ่งนะ
เอาเสิร์ฟมาเอาแล้วมาแล้วแต้มเท่ากันที่หนึ่งต่อหนึ่ง
มาเป็นสกอร์นะครับขยับตีเสมอเรียบร้อยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแต้ม สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ช่องเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับ กินเท่าไหร่ครับกินอยู่
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
สี่สิบเค นะครับ พันหนึ่ง แต้มนะครับหนึ่งต่อหนึ่งกบนวะได้เสิร์ฟนะครับ ไล่หน้าซ้ายอีกแล้วครับดีดีรับยังได้นะไหลเข้าไปตีหัว
เอาแล้วอยู่ที่เจ้ากบนะวะปักเข้าเอาปักใส่เน็ต เอาแล้ว เจ้ากบเตะใส่เน็ตนะครับ
อุตส่าห์เกี่ยวได้แล้วนะครับแต่ว่ายังทำแต้มไม่ได้ ก็ยังเสมอกันอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ฮะ ปิดเครื่องแล้ววะ
ขอนแก่นได้เสิร์ฟนะครับน้องดีดี
รอที่หาที่อยู่นะรอจังหน่อย
แต้มหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โอ้เอาแล้วครับเป็นแต้มแล้วครับสองต่อหนึ่ง ลูกเสิร์ฟของเจ้าดีดี้บักขามเป็นแต้มแล้วครับ
ขยับนำเป็นสองต่อหนึ่งแต้ม
เสิร์ฟลงเส้นด้วยนะครับ
นะครับระหว่างน้องดีดีกับ
ทักทายป๋าสนอลูกหวายทองสมุทรปราการนะครับ
เสิร์ฟหนักนะสำหรับทางน้องดีนักเสิร์ฟของโด
สวัสดีครับแอดมินดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณมากครับป๋าสนอลูกหวายทองสมุทรปราการนะครับ สองต่อหนึ่งนะครับเจ้าดีดี้บักขามขึ้นนำนะครับ
แต้มนะครับสองต่อหนึ่งนะครับน้องดีดีนะครับ ไปหน้าขวาแต่ว่าจังหวะแรก
เปิดหนึ่ง ยกสองอยู่ที่เจ้ากบซันแดกมาไม่ข้ามเอาแล้วครับไปแล้วครับสามต่อหนึ่งแล้วครับ
เตะ เลย ขอคนเล่นหน่อยขอคนเล่นหน่อยห้าสามต่อแล้ว น้องดีดี ก็ต้องทีใครทีมันนะครับ
เอาทักทาย เอฟ ซี จากเมียนมาด้วยนะครับ
เพราะว่าข้อเสิร์ฟลูกซ้าย
ที่ซูมคือเป็นโทรศัพท์
ว่า เรานะครับ
ข้อมูลในไลน์เก่าๆลบชิม สามต่อหนึ่งนะครับ
ดีดีจะเสิร์ฟนะครับ
ดีดีเสิร์ฟไปเจ้ากบเปิดหนึ่งเอาแล้วเรียบร้อย
สี่ต่อหนึ่งเลยนะครับ ก็หลังนี้นะครับ ได้สี่แต้มแล้วนะครับ
ลูกเสิร์ฟของดีดีนะครับเป็นแต้มนะครับตอนนี้สี่ต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้ชิงเท่าไหร่ครับคู่นี้ชิงเงินรางวัลข้างในอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ ขานอกมากกว่าเงินรางวัลข้างในแน่นอนนะครับ
วัดมะขามนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ นะครับ เป็นเบสิกเกมรับที่เหนียวแน่น
ทายคุณอดิพงศ์ด้วยนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ
นี้ดีดีนี่ก็บุกไปนะครับเอาชนะเหนือก
เอาเสิร์ฟไปอีกแล้วเปิดเอาเรียบร้อย
เดียว
ลูกเสิร์ฟดีดีบะขามทำงานนะครับไปแล้วครับห้าต่อหนึ่งนะครับ
ยาวนะครับที่สนามกลางทาง มาเจอเดี่ยวฟรีข้ามฟรี แล้วก็ ขยับนำไปเป็นแต้มต่อหนึ่งนะครับ ดีดี นี้รับอยู่นะครับ ดีจริงๆนะครับ ท้ายสุดของสุด ก็เสิร์ฟฟรีนี่ถ้าเสิร์ฟสดนี่นะครับยืนอยู่คนเดียวนะครับพื้นที่มันกว้างนะครับแต้มห้าหนึ่งนะฮะนาดี
เอาเสิร์ฟไปอุ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ดี ตามด้วยนะครับเข้ามาลูกนี้เข้ามายิงหนึ่งแต้มครับ แต้มนะครับหนึ่งต่อห้า
หนึ่งต่อห้านะครับ เจ้ากบหรือว่าเสิร์ฟมา
เสิร์ฟไปเสิร์ฟมาซ้ายมาลูกนี้ ยกมือออกเปลี่ยนเสิร์ฟ
ทักทายทั้งสี่สิบสี่ท่านนะครับ
ห้าต่อหนึ่งนะครับ
ไหนวะ
เสิร์ฟของไปหน้าขวากบนวัด
เอาเปิดหนึ่ง ยก
เท้าหันไปเหลี่ยมซันแบ็
สันแบ็กมาโอ้โหสันแบ็กยังได้นะครับ
ก็เอาเกมนะครับต้องอยู่ฝั่งโน้นนะครับถ้าสดนะครับ
กบพันเพชร
ก็ว่า กลาแผลเย้าเยือนที่อมรชัย ได้เตะไหมแอด ไม่น่าจะได้เตะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เออมันหาย
สวัสดีคุณนะครับผมสวัสดีคุณชัยยาด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
เอาละครับเจ้า
แต้มหนึ่งต่อห้านะครับกบนวัดได้
ไม่ได้ลาย
กบกำลังจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับแต้มตามอยู่เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง
ดีด
ยกสีอง
ข้างให้
ปักเข้าไปเรียบร้อย
เซฟกำลังของตัวเองไว้สำหรับดีดีนะครับ เตะซันแบ็กแค่ประคองก็ได้
ไปซื้อขากล่องเอียงมา
ไปหยัง แนวนี้แต่มันยังมี
โอ้ย ห้าต่อหนึ่งนะครับหนองดีดีบักขามนำนะครับ
ดีดี
เอาเสิร์ฟไปเจ้าโกเปิดหนึ่ง
กบนวะ
ยกสอง
เหลี่ยมซันแบ็กอีกแล้วนะครับ
โอ้โห
เตะฉีกมาดีนะครับ
ฉีกมาทางขาซ้ายเจ้าดีดีนะครับถือว่า
ไม่มีไฟฝั่งเต็มรอบนะครับสำหรับ
ผมมีคนเบิ่งดอกเบิ่งไป
นี่
สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบท่านแล้วนะครับ
จะจะไปเบิ่งก็จะไปเบิ่งเหมือน นี่นะครับ เอฟ ซี เมื่อกี้
ทักทายคุณแมวด้วยนะครับสอดแจ้งบอกครับป๋ามูนี่
มาช้านะครับเป็นคู่เอกนะครับ
ตามสโลแกนนะครับตะกร้อเลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์นะครับฝนตกนักกีฬาเตะแอดมินก็จะไลฟ์นะครับ
นะครับ ดีดี้กับ ว่านะครับชิงกันที่สี่หมื่นบาทนะครับคู่นี้ครับ
ได้สูบผ้านอกมาเลย
เป็นกบนวัดเสิร์ฟก่อนนะครับ
เปิดหนึ่ง
ซ้ายแต่ว่าดีดียัง
แต้ม
ยกสอง
อยู่ เข้าไป
โอ้โห
ง่ายมาก
ยกเข้าไปปาดกระทืบแล้วครับ
ดีดีหนีไปเป็นห้าต่อหนึ่งแล้วนะครับ
ออกเกมเสิร์ฟดีนะครับ ว่า ดีดีนี่สายขวานี่แน่นปักนะครับ
โทรศัพท์
นะครับ เบสิกนะครับเท้านี่เดียวกับกะลาเมื่อคืนโอ้โหนะฮะ
นะมาช้ามากเลยครับขออภัยนะโทรศัพท์ขัดข้องนะครับ
สายเนี่ยขวาดีนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ
คู่เอกประจำวัน
มาเข้าไปเลย
เสาร์ที่
ไปเลย ฮะ
วันนี้วันที่ใดก่อน
มีโอกาส ท่าเรือนะครับ
หมู่บ้านที่ไหนกับมือนี่อะไรกับหมู่บ้าน วันที่ห้าหมู่บ้านที่ห้าวันนี้วันที่หก
ดี
เอาละครับ ห้าต่อหนึ่งนะครับ
มะขามเสิร์ฟนะครับ ห้าต่อหนึ่งครับ
เจ้าดีดีเสิร์ฟไปเปิด
เอานะครับกบยังเปิด
ยกเจ้ากบเตะมาจากท้ายคอร์ดเบิร์ดหนึ่ง
ดีง่ายๆนะครับ
ยกสอง
ไปตี
มองไปเรียบร้อย โอ้
มาก
เตะมาโดนเกี่ยวของน้องดีดีนะครับ
กดแชร์ให้ด้วยนะขออภัยเนี่ยเมื่อกี้มาช้า
ตัวแทนก็เป็นรุ่นๆนะครับ
โทรศัพท์
เจ้าเก่งเจ้าบอลก็เป็นรุ่นพี่นะครับ
ว่าใช้ไม่ได้
ส่วนน้องดีดีน้องโดโด้นะครับน้องอุ่นนะครับน้องไทยน้อยก็
เพื่อนนะครับ
มะขามรุ่นใหม่นะครับอายุยังไม่ถึงยี่สิบนะครับ
คู่เอกนะครับวันนี้นะครับชิงกันที่สี่หมื่นบาทนะครับ ไปเป็น
หกต่อหนึ่งนะครับ
ดีดีเสิร์ฟ
เอาเปิดหนึ่ง
ยังเปิด
ยกสองเอามวงมาโอ้โหมวงออก
ตีออกเขานะครับ
เอาแล้วครับ
ตีหัวออกข้างไปเลยนะครับดีดี้นี่ขยับหนีไปเป็นเจ็ดต่อหนึ่งแล้วนะครับ
โอ
อีกก็ว่ากันไปครับนวนครนะครับ
้ดีดีลูกนี้ไม่น่าเชื่อว่าตีออกได้ยังไงครับกบนวานะครับ
เปลี่ยนฝั่งนะครับ
แต้มไปเป็น
เกมแต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับผมนะว่ามาอยู่ฝั่งนี้ดีดีบ้านมะขามทีมงานบ้านมะขามนี่มาเยอะนะครับ
เจ็ดต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้ชิงสี่หมื่นบาทสิบสามแต้มไม่เดียวนะครับ
เกมอยู่ที่สิบสาม
นะครับทักทายหกสิบกว่าท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับ
สิบกบ
ทักทายคุณอธิพงศ์ด้วยนะครับ
ที่เล่นเจ้าเสียเลยนะครับ
กบยังไม่ออกครับ เพราะฝนยังไม่ตกฮ่าฮ่าเอาว่าเข้าไปนะครับ
เก่ง
เอฟ ซี เพื่อนสมาชิกบอกว่ากบยังไม่ออกครับเพราะฝนยังไม่ตกนะครับ
แต้มนะครับเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ
นี่ครับ ดีดีเสิร์ฟครับ
เจ็ดต่อหนึ่งนะครับเอาเปิดหนึ่ง
ขวา
เอาแล้วไปแล้วครับแปด้ต่อหนึ่ง
แต ขยับหนีไปเป็นแปดต่อหนึ่งนะครับรับเกมเสิร์ฟของดีดีไม่ได้นะผมนวันนคร
หนีไปเป็นแปดต่อหนึ่งง่ายๆนะครับโอ้โห เอาไม่ขึ้นครับ เหนื่อยมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าตะกร้อ
กบสู้ไม่ได้ครับเนี่ยคนละหลังนะครับก็ว่ากันไปนะฮะ
ขาดขนาดนี้นะครับ
ไม่แน่นะครับเพราะว่านวะนะครับ เกมยังไม่จบนะครับก็ต้องสู้ต่อไปนะครับมีโอกาสที่จะ comeback ได้
เอฟ ซี เด็กมาได้กันไม่เหี่ยวเลย
โอ้ก็ถือว่า เป็นงานหนักเหมือนกันสำหรับทางด้านของกบนวนครนะครับเพราะว่า
แปดต่อหนึ่งนะครับฝั่งดีดีนำอยู่นะครับ
เล่นยากมากเลยครับดีดีเป็น
เสิร์ฟฟรีนี่ตะกร้อนำหนัก ง่ายนะครับ
ง่ายๆเลยครับ
ถามได้ว่ามันโดนอะไรเหลี่ยมไหนเมื่อคืนเนี่ย
ดีดีนะครับขึ้นนำไป
แปดต่อหนึ่งเลยครับ
แปดต่อหนึ่งนะครับ
แปดต่อหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟมาโอ้โห
ได้แค่มองได้อีกหนึ่งแต้มนะครับเสิร์ฟเอส
ลูกนี้ต้องบอกว่า
เป็นเก้าต่อหนึ่งนะครับ
เลย ขยับหนีไปเป็นเก้าหนึ่งนะครับ
ไป ผมได้แต่ยืนมองครับโอ้โห เก้าต่อสิบสามแต้มไม่เดียวนี่ไม่ไกล
เตะไปสิบเอ็ดนาทีนะครับไปแล้วครับเป็นสิบแต้มแล้วครับ
น่าจะใช้เวลาไม่นาน
ก็เพิ่งเตะได้สิบเอ็ด
ไปเอาสี่สิบหรอกเอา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 แค่
สิบเอ็ดนาทีนะครับ
ดีนะครับ สิบห้าพอมุมนะครับ เอาแค่สิบห้าพอ จังหวะเขาก็ได้แค่มอง
คนละเชิงเลย
สิบห้าไปร้อยหนึ่ง แม่นยำในเกมเสิร์ฟด้วยนะครับ ผมลองนะ อ่าโอเคไป แต้มนะครับ
เก้าต่อหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งนะครับดีดีครับ
เก้าต่อหนึ่งนะครับ
ลูกนี้เสิร์ฟมาตะกร้อออกหลังนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟต้องออกเกมเสิร์ฟแล้วนะครับกลุ่มนวนครนะครับ เสิร์ฟให้เหมือนเกมเจอเจ้าเสียนะครับ
สิบห้าพี่ต่อ
แต้มนะครับหนึ่งต่อเก้านะครับ
หนึ่งต่อเก้านะครับ
เสิร์ฟครับกบเสิร์ฟแล้วครับ
มีเสิร์ฟไปเอ้าดีดี
เอาเปิดหนึ่ง
เปิดยัง
มีหลุดนะ
เอายก
กระชอกแล้วไหลมาต้องตี
ไหลมาห่างนะครับ
เอาดีดีมงมา
หัว
ตีหัวเหลี่ยม
มงออกแล้วครับ
ได้แต่
ขอบคุณอธิพงษ์คง
ขยับมาเป็น
อัมพาด้วยนะครับส่งดาวเจ็ดสิบห้าดวงขอบคุณมากนะครับ
สองนะครับ กบนวะนะครับ
แต้ม ทางด้านของกบนวนคร
วันนี้ถือว่าคนเยอะนะครับขอบคุณนะครับดาวเจ็ดสิบห้าดวงนะครับจากคุณอธิพงศ์นะครับ
ผมเสิร์ฟครับ
แต้มนะครับ
แต่ว่าจะเสิร์ฟ
สองต่อเก้านะครับ
สองต่อเก้านะครับ
ท่าเสิร์ฟของกบนะฮะ
จะกบเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟใส่เสานะครับแม่นเหลือเกินนะครับเสิร์ฟใส่เสาได้
เสาเลยฮะ ข้างๆนี่เป็นแอดมิน เข้าให้นะครับอาจจะเสียงแทรกเข้ามา
ทักทายคุณหนึ่งสิงหาด้วยนะครับ
เป็นน้องรักคนสวยก็อยู่ข้างๆนะอาจจะเสียงเบากลุ่มกิ่มนิดนึงนะไม่ได้ยินนะครับ
แต้มนะครับ เก้าต่อสอง
เก้าต่อสองนะครับเอาเสิร์ฟมา
ดีดีเสิร์ฟ
มาลูกนี้ออกหลังนะครับออกอีกแล้วนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
โอ้โหไปนะต้องโยกเสาหลบตะกร้อนะครับ โอ้มาตรงวิถีตรงที่แอดมินตั้งพอดีเลยนะครับ ท่าเสิร์ฟกบกันนะครับ
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางของกบนวะได้เสิร์ฟนะครับ
ดูท่าเสิร์ฟนะครับ นวัดเสิร์ฟนะครับดูฮะท่าประจำด้วยนะ
สกอร์สองต่อเก้า
คนมินบุรี
คนบินบุรีนะ ชัดเจนนะครับโอเคครับผม
เอานะครับ สอง
เป็นกบนวัดเสิร์ฟนะ
เอาเสิร์ฟไปโอ้โห
โอ้เสิร์ฟ
พยายามที่จะเสิร์ฟที่ซ้ายนะครับแต่ยังไม่แม่นนะครับสำหรับทางด้านของนวนครนะครับ
ข้ามอีกแล้วครับ เสิร์ฟนี่กะยัดเส้นเลยนะครับ ทำไมตะกร้อไปโดน
นะครับ ต้องเสิร์ฟวัดอย่างเดียวนะครับ
คู่เอกประจำวันเสาร์นี่เลยนะครับ โอ้ตะกร้อขาดเหลือเกินครับไม่น่าเชื่อ
เก้าต่อสองนะครับ
ดีๆนะครับ
ดี
เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง
ยังเปิดซ้ายได้ครับ
โยกได้อยู่
ไป
กระทืบไปโดนเกี่ยว
อยู่นะฮะดีดีไหลเตะ
เกี่ยวง่ายเหลือเกินครับ
ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
กบก็ทำดีนะแต่ว่า
เจ้ากบ
ความนิ่ง
กระทืบไปแล้วครับแต่น้องดีดีนะครับ
ดีดี สุดๆ
เหมือนจะชะงักครับแต่ยังเกี่ยวขึ้นมาได้นะครับ
เชื่อว่าตะกร้อบ้านมะขามนี่
ไม่ได้นะครับได้แค่
ไม่มี ตัวหมูหมูเลยนะครับแต่ละคนนะครับ
โดนเกี่ยวสวย
ยอมรับนะครับ
หนักมันไม่แรง
เกี่ยวนี่ไม่ใช่ง่ายนะลูกเกี่ยวของดีดี้เมื่อกี้เนี่ย
สิบต่อสองนะครับ
ดีดี้เสิร์ฟครับ
แต้มสิบต่อสองนะครับดีดีนะครับเสิร์ฟพร้อม
ดีดี้เสิร์ฟ
เอา
สุดเลยนะครับได้อีกหนึ่งแต
กบ โอ้โหก้บไปไม่ได้ครับ
ม ขยับหนีไปเป็นสิบเอ็ดต่อสองนะครับ
ไปแล้วครับสิบเอ็ดต่อสองนะครับ
นะครับเกมเสิร์ฟสู้กันไม่ได้จริงๆนะครับ ดีดีนี่เสิร์ฟคมกว่านะครับ
สิบเอ็ดต่อสองนะครับ
ต่อสองครับ
สิบเอ็ดต่อสองดีดีเสิร์ฟ
ขาดเหลือเกินครับ ดีดีเสิร์ฟ
โอ้โหเสิร์ฟหลังเท้ามาเรียบร้อยดี
ขยับขึ้น
เอาแล้วครับ
นิดเดียวเกม
ขึ้นแท่นไปแล้วครับดีดีมะขามนะครับ
นะครับสิบสองต่อสิบต่อสิบสิบสองต่อสองนะครับนิดเดียวเกมนะครับ
ดีดีบ้านมะขามเลยครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะแต่ก็เสิร์ฟลูกไหนได้แต้มทุกลูกเลยครับ
สิบสองต่อสองนะครับเปิดเข่า
ไว้เสิร์ฟอัพ ยัง
เอายก
เข้าไปต้องเขียว
โอ้โหทำเสียเองนะครับดีดีมะขามเอาชนะเจ้ากบเดี๋ยวว่าไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสองนะครับ
ดีชนะง่ายๆ
นี่นะครับเจ้าดีดีบ้านมะขามนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างครับผู้สนับสนุนเพจนะครับ
รู้ว่า
ป๋าโยงเตาปูนนะครับ พี เอ็ม เจ Sport ของเจ้าบอลเซปักนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไป ดูน้องดีดีมะขามนะครับ อันนี้ครับน้องดีดีมะขามนะครับ ถือว่าเตะจบเร็วนะครับประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็ในสายเลือดนะครับแอดมินกำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับ เดี๋ยว ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับสวัสดีครับ